โอเคเอาชีวิตรอดในป่านะฮะ วันที่เอาแล้วก็มีเชือก อันหนึ่งนะฮะเราใส่ตะขอไว้อย่างนี้ นะฮะจากนั้นเราก็จะลงไปล่าในบึงของเราเลยนะฮะโอเคฮะถึงบึงแล้วนะฮะ บึงแห่งหนึ่งนะดาวอังคาร นะฮะ โอเคแล้วเราก็จะทำการ ใส่เหยื่อเลย เสียบเข้าไปอย่างนี้ ฟ้าบ แล้วก็หย่อนลงไปในน้ำ อย่างนี้เลย ลงไปไกลหน่อย ฟับนี่เลยแล้วก็เราจะผูกไว้กับกอหญ้านะฮะ แล้วก็ผูกไว้กับกอหญ้าโอเค ฟับผูกไว้ก่อน ไว้ ฟับนี่ จะผูกแบบนี้ไว้สัก 4-5 อันนะฮะ แล้วเราค่อยมาดูตอนค่ำๆนะฮะโอเค4 ชั่วโมงผ่านไปไวเหมือนโกหกเลยนะฮะเดี๋ยวเราไป หาที่ดักโอเคแล้วเราไปดูที่ดักเลยนะฮะเราดักไว้ไหนบ้าง เอา โอเค อันนี้ดึงขึ้นมาก่อน เอา ยังอยู่เหมือนเดิม โอเค เดินเลาะต่อไป นะฮะเดินเลาะต่อไป เลาะต่อไป โอเค ฟาบฟาบ ฟาบโอ้ เส้นนี้มันตึงๆนะเนี่ย ดูเหมือนมันจะติด ลงดึงขึ้นมาก่อนแกะก่อน แกะดึงขึ้นมาก่อนนั่น น่าจะเห็นตัวละ ดึงขึ้นมาเลย ได้หรือยังเนี่ย โอ้ ปั๊บโอ้ ได้ปลาช่อนมาหนึ่งตัว เอา เดี๋ยวเราทำการผูกมันก่อนนะฮะ ทำไมไม่ดิ้นวะ มันตายแล้ววะโอเค ได้ไอช่อนมาหนึ่งตัวนะฮะ เดี๋ยวเรามูฟกลับเถียงนาเราเลย โอเค โอเคถึง รถเราแล้วนะฮะ ตายยังไงผมยังไม่ตายเลยเนี่ยกระดึบกระดึบได้อยู่ ว้าว โอเค เอาโอเค ถึงที่พักเราแล้วนะฮะ เรามาหาแนวกินแรงกันเลย อันนี้คือปลาที่เรา จับได้นะฮะ นี่ ตัวนี้ประมาณนี้ ประมาณเท่า ไม่เท่าแขนข้าพเจ้านะฮะ เดี๋ยวถอด สายเราผูกมาก่อน เรา กินแค่พออิ่มก็พอนะฮะไม่ล่ามาเยอะ เราต้องเหลือๆเผื่อคนอื่นมาล่าบ้าง <laughs> กินตัวเดียวก็พอ แกะเชือกก่อนฟับอย่างนี้ จากนั้นก็ เราก็ จับปิดชีพตัวเท่าสากเราจะปิดชีพเขาให้เร็วที่สุดให้ทรมานน้อยที่สุดนะฮะโดยการ โอเค แค่นี้พอ ให้เขาทรมานน้อยที่สุดนะฮะเราก็ สับหัวเลย อันนี้มันเป็นปฏิกิริยาของกล้ามเนื้อนะฮะ ปฏิกิริยาของกล้ามเนื้อโอลมแรงมากหน้าหนาว ก็ ขอดเกล็ดเลย ขอดเกล็ด ขอดเกล็ด ตัวเดียวก็ พอแล้วแรงแล้วนะฮะตัวเดียวก็แล้วแรงแล้ว โอเคเรียบร้อยแล้วนะฮะ จากนั้นก็ เราจะหั่นเลย เอาประมาณไหนดีหั่นช่วงไหนก่อนวะ ไม่ค่อยได้ทำปลาช่อนซะด้วยสิ เอาช่วงคอนี่แหละ หั่นก่อน หั่นให้มันเป็น แว่นๆนะฮะ หั่นนี่เลย ให้มันเป็นแว่นๆโอเค นี่ ไส้มันมีดีนี่ตรงนี้มันจะขมนะฮะ ดีปลาช่อนเราไม่เอาดีมันแล้วก็ทิ้ง ส่วนตับไตไส้พุงน่าจะเอาไว้อยู่นะฮะอ้าวโอเค หั่นไปเรื่อยๆหั่นเป็นแว่นนะฮะ หั่นเป็นแว่นเป็นแว่นเป็นแว่นแว่นไปอ้าวโอเค โอเคนะฮะผมจะล้างด้วย น้ำเกลือ ลงไปก่อน เกลือแล้วก็ น้ำส้มสายชูนะฮะลงไป ล้างเมือกล้างอะไรมันออกก่อนล้างกลิ่นคาวมันก่อน นะฮะ โอเค แล้วก็ ขยำขยำจังซี่ แล้วก็ล้างนะฮะนี่กำลังไปล้างน้ำออกนะฮะส่วนหัวเนี่ย ล้างเมือกล้างอะไรแล้วค่อยมาผ่าทีหลังมันจะได้ไม่ลื่นนะฮะ ขยำไปแล้วก็ไปล้างออกนะโอเคนะฮะจากนั้นผมก็จะใช้ ทิชชู่เนี่ยนะฮะซับปลาให้แห้งก่อนนะฮะโอ้ติดมากเลย ซับให้มันแห้งลงสักหน่อยนะฮะ ซับเมือก ซับ โอ้โห ขนาดนี้ สงสัยทิชชู่มัน ตั้งหม้อนะฮะแล้วก็ เติมน้ำมันพืชลงไป โอเคหม้อนี้ไม่ต้องใช้น้ำมันเยอะนะฮะเอาแค่พอทอดให้มันฟูก็พอ นะเพราะมันไม่ติดกระทะอยู่แล้วนะฮะ โอเค เราก็แค่รอแค่น้ำมันมัน ร้อนแค่นั้นก็พอนะฮะ น้ำมันร้อนแล้วเราก็เริ่มการทอดเลยนะฮะ บอกว่ามันไม่กระเด็นมันก็กระเด็นเหมือนเดิม <laughs> จุดนี้เราขี้โม้ไปอะไรมา มันเป็นอะไรก็ ช่างมัน ผ่อนไฟก่อน สงสัยเราใช้ไฟแรงเกินนะฮะ ทอดจนกว่ามันจะเหลืองสุก นะฮะจนกว่ามันจะสุกจะเหลืองสุกจะแซ่บจะแซ่บนะ โอเค อ้าวเป็นรูปเป็นร่างขึ้นมาแล้วนะฮะ <laughs> โอเค อ้าวโอเค ก็จะประมาณนี้นะฮะ ทอดเสร็จแล้ว ต่อไปแล้วก็ดำเนินการต่อไปโอเค ขั้นตอนต่อไปก็ น้ำมันพืชนิดนึง นะฮะ น้ำมันพืชนิดนึงแล้วก็รอให้ น้ำมันมันร้อน สักหน่อยนึงนะฮะจากนั้นกล้วย เอาจากนั้นก็ตามด้วย พริกกระเทียมนะฮะ พริกกระเทียมไปผัดเลย นะ เราผัดให้หอมเลย ให้หอมนะฮะ โอเค พอมันหอมแล้วนะฮะเราก็เติมน้ำลงไปนะครับ ใส่น้ำนิดหน่อย หอมแล้วก็ เติมน้ำ เติมน้ำไปเลย และ โอเค โจ๊ะโจ๊ะ มันจะได้โจ๊ะโจ๊ะ เติมน้ำไป อ้าว ทีนี้ เร่งไฟหน่อย นะ เร่งไฟให้มันเดือดนะฮะ เราก็จะตามด้วย หวานนำ น้ำตาลทรายนะฮะหวานนำ น้ำตาลทรายเสร็จก็ ซีอิ๊วขาว วับ ซีอิ๊วขาวแล้วก็ ซอสหอยซะหน่อย ผัดมาเนี่ยผัดน้ำซอสมันนะ ให้กลิ่นน้ำมันออกมานะ โอเคฝาเขียวซะหน่อยนะฮะ ไป ผงนัวลงไปอย่างว่าแซ่บ นะ กินแรงมากค่อยๆเคี่ยว ไม่ต้องใจร้อนใจเย็นๆ ใจเย็น เคี่ยวไป นะเห็นไหม นี่แหละ ซอสกะเพราเรา ทำแค่นี้แหละอ้าวโอเค เมื่อเราเคี่ยว แล้วก็เติมอะไรได้รสชาติพอดีแล้วนะฮะสุดท้ายก็ ใบกะเพราลงไปเลยนะฮะ ใบกะเพราลงไป จะเร่งไฟแรงก็ได้ หรือไม่เร่งก็ได้นะฮะ เร่งขึ้นหน่อยก็ได้ ผัดไว้จวดๆมัน สลบลงนิดนึงนะฮะ ไม่ต้องเอาจนเปื่อยนะฮะ เอาแค่สลบลง เอาแค่สลบลง นั่นแหละ โอเค แค่นี้พอปิดไฟโชะแค่นั้นนะอ้าว สุดท้ายแล้วก็อย่างนี้เลย นั่นแหละโอเค ยังดับอะไร โอเค อันนี้คือปลาช่อนที่เรา ทอดไว้แล้วนะฮะ ส่วนอันนี้ก็ น้ำผัดกะเพรานะฮะ ถ้าเป็นละเอียดเลยเขาเรียกน้ำซอส <laughs> นี่เขาเรียกน้ำผัดกะเพราแล้วก็ ทำการ ราดลงไปเลย ไฟ เห็นไหมนี่ หมดแล้ว ราดลงไป นาน วับ โคโลโคโล โคเล่โคเล่ลงไป เห็นไหม แวกแวกแวก อ๋อ นานเห็นไหมแบบที่เนี้ย ชิง ยกขึ้นมาให้ดูหน่อย ฟ้าบนี่คือ ผัดกะเพราปลาช่อนสูตรของข้อยเอง ดูดิ หมดแล้วน้ำวิ่งไหลผ่านเนื้อปลาอันกรุบกรอบเอาโอเคกินข้าวมาเนี่ย อ้าว ผัดกะเพรา ปลาช่อน หาเองทำเองกินเอง นั่นแหละ ยอมขี้แตกดีกว่าทำแดกไม่เป็นพะนะ <laughs> คือจังหลอกเลี่ยนเขามาเนี่ยแหละ <laughs> เอาเริ่มจากชิ้นปลานะฮะ นั่นแหละ ปลาช่อนทอดนะฮะ ราดด้วย น้ำ กระเพรานิดนึง นะฮะ พอให้มันซึมลงไปแหละแล้วก็จ้วงเลย <laughs> โอ้มันคือแข็งแถวแบบนี้ โอ้สายแข็งตัวนี้เอาอีกสักตอนหนึ่ง นั่น มันไม่ใช่ผัดเผ็ดปลาดุกนะเนี่ยมันไม่ใช่ผัดปลา ช่อนนะมันคือ กะเพรานี่แหละนะฮะเราทำเป็นสูตรกะเพราเลยแหละ นั่น นี่ จวดเลย ดีมาก เนื้อปลาเนี่ย เวลาเราผ่านกระบวนการอะไรมาสักอย่างเนี่ย อย่างเช่นการทอด การย่าง อะไรอย่างเงี้ยนะฮะ เมือก เหนียวๆขาวๆเนี่ย มันจะหายไปนะฮะ มันจะไม่เหมือนที่เราไปต้ม ต้มยังไงเนี่ย คนต้องฝีมือเติบละ <laughs> ฝีมือเติบคืออะไร ก็คือคนที่ฝีมือมากเลยนะฮะ ที่จะ ทำแล้วก็ออกมาแซ่บในการที่ต้มสด ต้มปลาช่อนนั่นแหละ นี่เราทำแบบนี้แหละ เรา ต้องให้ชื่อว่า กระเพรา ช่อนกรอบ โอเค ว้าย มาแล้วขี้โมขี้โม อ้าว โอเค อันนี้คือ ผัดกะเพราปลาช่อน เอาชีวิตรอดในป่านะฮะ อันนี้เราคืออยู่ในป่านะฮะ อันนี้คือป่าซากุระ <laughs> อ้าว เราก็ ทำเสร็จแล้วนะฮะ อันนี้คือกะเพรา ทำไมไม่เอาเขาเรียกอะไร เนื้อปลาผัดสดๆเลยนะฮะ มันผัดไม่ได้นะฮะโอเค ถ้าแบบคนที่มีเทคนิคเนี่ยอาจจะผัดได้นะฮะ แต่ว่า เราไม่ได้มีเทคนิค อะไรเยอะแยะ เราก็ต้องเอามันไปทำให้มัน เขาเรียกอะไร ให้มันเนื้อมันแน่นขึ้น กรอบขึ้น ทำง่ายขึ้น ปรุงรสง่ายขึ้น แค่นั้นเองนะฮะ ทอดให้มันกรอบแล้วก็มาผัดกะเพราแล้วก็ราดลงมานะฮะ โอเค คำแรกเลยนะ ไม่ใช่คำแรก <laughs> คำที่ทะเลบุ๊กว่าที่จำมาได้ เมา <laughs> เค็มไหม ขอติดเลย เค็มไปนิดนึงนะครับ มันต้องกินกับข้าวเยอะๆกับน้อยๆ เราทำแบบเนี้ยเค็มไปนิดนึงโอเค ติเจ้าของนี่แหละ ไม่ต้องติผู้อื่นหรอก ดีบ่ดีกับเจ้าของนี่แหละนั่นแหละโอเค กลิ่นของกะเพรานะฮะความเผ็ดของ พริกแห้ง แล้วก็ความ หอมของพริกสดนะฮะ นี่อย่างนี้มาเลย ลงไปแล้วก็เนื้อปลาช่อนลงไปนะ ฟ้าบเราฉีกกดมาทำแบบนี้นะฮะ ช่อนกรอบกะเพราโอเคไม่ใช่หมูกรอบกะเพรานะช่อนกรอบกะเพราโอเค ทำมา ว้าว ที่เห็นหลักๆเกี่ยวกับปลาช่อนนะฮะหนึ่งคือเผาเกลือแปะซะหนึ่งแปะซะ แล้วก็ทอดแบบนี้เนี่ยส่วนมากเราจะทำเป็น ปลา ไม่ใช่ แกงส้ม แกงส้มไอ้ <laughs> แกงส้มนะฮะปลาช่อน ใส่ ก็เลยรสชาติสดน้ำเปรี้ยวๆอะไรประมาณนั้นนะฮะก็ทำ ปลาช่อน เผ็ดทำไมกินแค่นี้เผ็ด แกงส้มปลาช่อนนะฮะใส่ผักอะไรก็แล้วแต่นะฮะแล้วก็ประมาณนี้ส่วนก้อยก็เอามาผัดกะเพรานะฮะ ทำกินแบบโง่ๆ <laughs> คิดอะไรไม่ออกก็ผัดกะเพราไว้ก่อนนะฮะ ว้า แต่ว่าเผ็ดมากเผ็ดพอตัว เผ็ดพริกกันเผ็ดแบบ <laughs> ปลาช่อนทอด ถ้าเป็นปลาช่อนแดดเดียวเนี่ยมึงเลย ข้าวเหนียวร้อนเนาะนี่คือเป็นปลาท่อนชอดแอน ผัดกะเพราว่ะ นั่นแหละ โชว์อย่างนี้เลย เอา ถ้าใครชอบก็ลองทำดูถ้าไม่ชอบก็ไม่เป็นไรนะฮะโอเค ลาบพวก ข้าวปรุง บ๊ายบาย